ลิเวอร์พูลเนี่ยอาร์เนอร์สล็อตไม่มีใครคาดคิดนะครับ
อืม
ก็คือถ้าไม่มองเขาแบบ ค่อนคอร์ดก็
ครับอือฮึ
ไม่เชื่อว่า3แมตช์เนี่ยจะ9แต้ม อะไรที่ทำให้อาร์เนอร์สล็อตมาถึงตรงนี้ได้ ก่อนเบรกทีมชาติ พี่อู๋มองว่าคาเซมิโร่พลาดขนาดนั้นเลยไหม
ผมว่าคาเซมิโร่นะ ซวยดีกว่า แล้วผมสงสารเขานะ
หมายถึงยังไง
ถึงแม้เขาจะพลาด2 ลูกอะ
เอาลูกแรกก็เห็นเนี่ยจ่ายเสียเนี่ย
ลูกแรกโอเคมันมีพลาดกันได้แต่ว่าดูรายละเอียดในเกมดิ มีใครมาช่วยคาเซมิโร่บ้าง
คำถามคือเมื่อไหร่ จะไม่ทน
BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ
มาเจอกันใน post match วันนี้ครับ
ครับผม
Presented by BDMS
ครับอือฮึ
มาพร้อมกับหลังเกมแดงเดือดเลย
อาใช่เกมใหญ่
หรือว่าเดือดอยู่ฝั่งเดียว
<chuckles> ก็มันก็เดือดทั้งสองฝั่ง <chuckles> แต่ว่ามันเดือดคนละแบบ
เหรอ อีกฝั่งหนึ่งเขา happy อีกฝั่งหนึ่งเดือดปุดๆ
เดือดเดือดในฐานะแฟนบอลน่ะเดือดอยู่เหมือนกัน <chuckles> แต่
ลิเวอร์พูลถล่ม 3-0 เลยในโอลด์ทราฟฟอร์ดแพ้อีกแล้ว
ใช่ๆอืม อืม
สำหรับแมนยูไนเต็ด
โอ้ ผมว่ามันไอ้เกมแดงเดือดแพ้กันน่ะมันคงไม่เท่าไรหรอกเพราะว่ามันก็เป็นเกมสามหน้าอยู่แล้วใช่ไหมมันมีโอกาสที่จะชนะแล้วศักยภาพอย่างลิเวอร์พูลมันก็เอาชนะได้อยู่แล้วไงเพียงแต่ว่ามันดันแพ้ติดกัน2เกมติดไงผมว่ามันเลยเป็นองศาที่เดือด
ก็คือแพ้หมายถึงแพ้ไบรตัน
ใช่เสร็จแล้วมาต่อยอดเลยอะ
3 เกม
อืม
ชนะแมตช์เดียว
ใช่
แค่3แต้มเท่านั้นเองแพ้ไปแล้ว2 เกม
คือถ้านัดไบรตันไม่แพ้นะชนะหรือเสมออะไรมาผมว่านะไอ้เกมเนี้ยมาแพ้มันยังโอเคไงใช่เปล่าเพราะมันเกมแดงเดือดมันยังได้แต่ว่า
มันหายไป 3 คะแนน แต่มันในบ้าน 3-0 เลยนะพี่
เออแต่มันเกมมันขาดด้วยไงต้องยอมรับว่าพอผมว่า พอผลออกมาแล้วรูปเกมด้วยอะมันเลยทำให้แฟนรับไม่ได้อะอืม
ผมเริ่มที่ลิเวอร์พูลก่อนดีกว่า
ครับผม
ลิเวอร์พูลเนี่ยอาร์เนอร์สล็อตไม่มีใครคาดคิดนะครับ
อืม
ก็คือถ้าไม่มองเขาแบบ ค่อนคอร์ดก็
ครับอือฮึ
ไม่เชื่อว่า3แมตช์เนี่ยจะ9แต้ม
อาจริงอันนี้จริง
ไม่เสียประตูเลย
ใช่ขนาดแฟนลิเวอร์พูลเองนะรอบกายผมเนี่ยน้องๆเป็น ยังเชื่อว่าสุดท้ายอะนี่โดนไล่เลย
เพราะว่า
จริงเขายังมองว่า
มาตรฐานของเรื่องคล็อปสูงมาก
ไม่น่ารอดอะ อืม
อะไรที่ทำให้อาร์เนอร์สล็อตมาถึงตรงนี้ได้ ก่อนเบรกทีมชาติ
ผมว่าก็ส่วนหนึ่งนะ ด้วยการที่ไม่ได้ซื้อตัวด้วย ผมว่ามันเป็นส่วนหนึ่งนะ ไม่กดดันไงคุณได้ใช้เท่าที่มีอย่างน้อยอะ
เหมือนแลมพาร์ดตอนคุมเชลซี
อามันยังมีข้อว่าเฮ้ยเนี่ยผมกำลังใช้ตัวที่มันมีอยู่ให้มันคุ้มค่าก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยซื้อแต่ถ้าเกิดคุณเริ่มมาคุณใช้เงินสัก200ก่อนอะ ผมว่าความคาดหวังมันมีไง ยังไม่ต้องแพ้หรอกเสมอสัก3นัดอะสล็อตก็เดือดแล้วล่ะเออ
จริง อันนี้คือเรายังไม่นับที่เคียซ่าไม่ได้ลง
อาใช่ครับ
ได้มาแบบถูกอะราคาถูกมาก
อ๋อแต่เคียซ่าก็โอ้โฮคนจะหมดสัญญานะเออเหมือนได้ฟรีเลยดีกว่าระดับเคียซ่าเนาะอืม
แทบจะไม่นับเลย ขายเสื้อก็คุ้มแล้ว ทีนี้ซาร่าเนี่ยชอบยิงแมนยูมาก
เออก็แปลก
กับเวลเบกนี่นะเล่นในโอลด์ทราฟฟอร์ดนี่คือยิงตลอด
เออใช่เวลเบกนี่ก็เหมือนกันอืม
ถูกป่ะ เขายิ่งอายุเยอะเขายิ่งเก่ง
อืม
เดี๋ยวนี้ การหวงบอลของเขามันน้อยมากเลยนะเขาออกบอลเร็วแล้วเตะแมนยูเอาไม่อยู่เลยนะ
เออ ผมว่าซาร่าเนี่ยกลับกลายเป็นซาร่ากับยุคคล็อปเนี่ย คนละเรื่องนะ
เหรอฮะ
ยุคคล็อปอะผมว่าซาร่าเป็นคนที่ใช้ความสามารถเฉพาะตัวเขามีความเร็วความคมของเขาซ้ายแต่ว่า กับยุคสล็อตอะเหมือนได้คุยกันมาแล้ว ผมไม่เชื่อว่าซาร่าจะจ่ายเยอะขนาดเนี้ยคุณเคยเห็นซาร่าจ่ายเยอะขนาดนี้ไหม
โอ้ให้บอลเยอะมากนะแล้วให้เร็ว
เออ ปกติถ้าไปอะไม่มีไปเลยใช่ป่ะไปแล้วไปหาช่องยิงนี่ไปปุ๊บยังมีการเล่นร่วมกับเพื่อนผมว่ามันเป็นซาร่าที่แตกต่างออกไปนะ
ได้เปรียบ เหลือเชื่อจริงๆนะ
เออ ใช่ใช่
ทั้งที่จริงร่างกายเขาออฟฟิศเหมือนเดิมนะ
เออต้องยอมรับ
เล่นกับดีอาร์นี่คือดีมาก
โอ้โฮเล่นกับดีอาร์ตนี่แล้วดีอาร์ตก็ จบปัญหาเรื่องไม่คม
ผมว่าเรื่องที่พ่อเขาโดนลักพาตัวมีส่วนนะตอนนี้เหมือนสบายใจเล่นบอลแบบโหดมากนะ
อืม อ้าวเหรอ อ๋อเหมือน ไม่ต้องห่วงเรื่องพ่อแล้ว
ช่วงนั้นผมว่าเขาน่าจะช็อตไปพอสมควร
อ๋อ ห่วงแม่แทนแม่ยังอยู่นู่น ครับเออเอาครอบครัวมาแล้วเออ
ครับ
เออ
ทีนี้ทางซาร่าเนี่ยควรต่อสัญญาไหม
ซาร่าเหรอผมว่าถ้าฟอร์มอย่างเงี้ยมันก็ควรต่อแหละแต่อยู่ที่ตัวเขาแหละ คือถ้าเกิดสมมุติ
ค่าเหนื่อยเท่าเดิมไหม
ผมว่าอยู่ที่ตัวซาร่า ถ้าเกิดซาร่าแบบอารมณ์แบบผมอยากย้ายไปเล่นที่อื่นอะไรเงี้ยต่อไปก็เท่านั้นน่ะใจมันไม่ได้แล้วแต่ถ้าเกิดใจยังอยากเล่นแล้วคุยนะผมว่าก็น่าต่อ อืม ให้เงินอย่างน้อยเท่าเดิมแกผมว่าแกก็อยู่แหละ ถ้าลดอะคงไป <chuckles>
เริ่มจะมีคำพูดออกมาแล้วนะว่าแบบว่าจริงๆคือเขาก็อยากอยู่ลิเวอร์พูลต่อ
อืม อือฮึ ครับอือฮึ
นะครับอ่ะทีนี้กลับมาที่ฝั่งแมนยูไนเต็ดที่เป็นผู้แพ้พอผู้แพ้เนี่ยประเด็นมันจะเยอะมาก
อ้อใช่
เราเริ่มจากลิเวอร์พูลก่อนนะครับผมจี้ไปที่คาเซเมโร่เลย
ครับอือฮึ
เรียกได้ว่าโดนคนทั่วโลกเนี่ยทัวร์ลงใส่เลยครับแม้ว่าก่อนหน้านี้เขาจะเป็นฮีโร่ของแฟนบอลปีศาจแดง
ครับอือฮึ
ถึงขนาดภรรยาเนี่ยต้องมาโพสต์ภาพเป็นรูป trophy เหมือนย้ำเตือนว่าคนคนนี้ผ่านแชมป์มาเยอะแยะมากมายแล้วนะ
อืม
พี่อู๋มองว่าคาเซเมโร่พลาดขนาดนั้นเลยไหม
ผมว่าคาเซมิโร่นะ ซวยดีกว่า แล้วผมสงสารเขานะ
หมายถึงยังไง
ถึงแม้เขาจะพลาด2 ลูกอะ
เอาลูกแรกก็เห็นนี่จ่ายเสียเนี่ย
ลูกแรกโอเคมันมีพลาดกันได้แต่ว่าดูรายละเอียดในเกมดิ มีใครมาช่วยคาเซมิโร่บ้าง ไม่มีเลยโอ้โฮไอ้ช่วงที่ตอนโดนไอ้นักเตะลิเวอร์พูลรุมไล่มันออกแล้วคาเซมิโร่เขาก็ไม่ใช่ตัวออกบอลอยู่แล้วถูกไหมคุณเอามิดฟิลด์ตัวรับมาออกบอลน่ะแล้วมันจะทำยังไงได้อะมันไม่มันเคยจะเตะชาวบ้านตัดเกมแต่คุณต้องมาออกบอลแล้วมาโดน press อีกอะเคยจะ press ชาวบ้านเขาถูกไหมไอ้นี่ตัวเองมาโดน press ผมว่า เมนูเองก็แย่ถ้ามาเล่นตรงเนี้ย เออผมว่ามันต้องอยู่ที่คนอื่นน่ะผมว่า
คือเป็นแท็กติกการวาง
แท็กติก ใช่ผมโทษแท็กติกมากกว่า
มิดฟิลด์มันต้องตัดสินร่วมคู่
อาใช่
มันไม่ใช่ตัวเดียว
ใช่โอ้โฮตัวเดียวไปทำอะไรได้อะใช่ไหมโอ้โฮนักเตะ
อันนี้ถ้าเราลงรายละเอียดลูกแรกเนี่ยคือกำลังขึ้นเกมมันอยู่มาซาอุยมันก็ไปแล้ว
ตั้งหลายคน อา ครับอืม
เปี้ยงจ่ายแต่มันเสียง่ายเลยนะเปี้ยงก็เสียเลยอันนี้
อาแต่ลูกแรกเข้าใจว่าพลาดจริง
พลาดป่ะพลาด
พลาดลูกแรกผมยอมรับเลยว่าพลาด
ซึ่งซาร่ามันหยอดดีมากมาซาอุยมันลงไม่ทันก็เรียบร้อยแล้วโล่งๆ
อา ครับอืม
ให้เสียงกันระหว่างสปอตสไลด์กับไอ้ลุยดิอาร์ต
อืม ครับอือฮึ
1-0 ลูกสองตอนแรกเนี่ยคนด่าว่าพลาด2ลูกผมมามองว่า ความรู้สึกนะ
อา
คือมันโดนแซะซึ่งมันแซะนิดเดียวเนี่ยไอ้พวก back four มันยังอยู่กันครบ
เออ
แต่ซาร่ามันเล่นจ่ายปึ้มแล้วดีอาร์มันนอนยิงอ่ะ
เออ
ถามว่า
แล้วดิอาซยิงอย่างคม
ลูกนี้ป้องกันยังไง
โอ้โหผมว่ามันน่าสงสารนะคือเหมือนเงยหน้ามา ไม่เจอใครเลยอะเจอแต่ลิเวอร์พูลกดเข้ามามัน
ที่โดน
อืม
สะกิดบอลจากด้านหลัง
ใช่ผมว่ากลางอะมันเลยกลายเป็น เหมือนเมื่อวานอะที่ผมมองในมุมผมนะ เหมือนมันเล่นอยู่สองคนอะไอ้คาเซกับเมนูอะก็โดนกดเมนูก็ไปไม่ได้เหมือนกันถามว่าก็เล่นดีไหมแต่มันก็แย่เหมือนกันเพราะมันก็แบกไม่ไหวใช่ไหมผมว่าคนที่จะมาเล่นร่วมด้วยมันต้องมีคนอะไรอะ
โดนกระแทกโดนอะไร เหนื่อย คือพี่อู๋มองเรื่องแท็กติกว่ามันไม่ได้ลงมาช่วยกัน
ใช่ผมมองว่า
พาบอลไปด้วยกัน
ใช่ผมไม่ดูลิเวอร์พูลเขาเล่นดิ มันมาทีเป็นแผงเลยมันเล่นร่วมกันมันไม่ได้มีใครเด่นสุดใช่ไหม
ขึ้นลงพร้อมกัน
ก็มีว่าดีอาร์ที่
กาเวนเบิร์ก
มันคมเกิน <chuckles> คมแบบคมเกินอ่ะ
ผมกลับมาเป็นดีอาร์คนเดิมเนาะ
อืม ครับอือฮึ
อ่ะ ถ้ามีคนถามว่าเอ้าพี่ก็คาเซมิโร่มันช้ามันก็เห็นอยู่
อืม
ให้บอลได้บอลเนี่ยโอ้รีบเช็คซ้ายขวาเลยกลัวชัดๆเลย
เออ
อ่ะแล้วมันช้าช้าเกินจากบอลอังกฤษไปจริงๆไหม
ผมว่า มันก็ดูยากนะผมว่าด้วย
อืม
sense เขาว่าผมว่ายังได้อยู่แต่ว่าพอไม่มีใครมาเล่นร่วมด้วยอ่ะพอคนอายุเยอะอ่ะมันอยู่ที่การออกบอลถูกไหม
อืม อืม ครับ
ใช่ไหมคุณจะไปวิ่งอย่างเดิมมันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นนะเพื่อนอ่ะว่าต้องรู้ไงเฮ้ย
อืม
คาเซมแก่นะ
อืม
ใช่ว่ามันช้าลงไปแล้วนะ
ครับ
ต้องรีบมามาช่วยหน่อยมา cover หรือว่ามาเก็บบอลมาเอาหรือไม่ก็
อืม อืม
อาจจะมองว่าถ้าเกิดออกให้คาเซไม่ได้ออกให้คนอื่นก่อน
อ่า
ไม่ใช่เอะอะไปโอ้โหคาเซตายอย่างเดียวเลยอ่ะผมว่าก็ไม่ไหวผมว่าแท็กติกอ่ะ90%ไป
ยัดให้เขา พอไม่ดีปุ๊บเรียบร้อยพักครึ่งเปลี่ยนออกเลย
อืม อ่าโอ้อัน
แล้วส่งโทบี้คอเรเยอร์ลงไปเด็กเพิ่งจะ
เนี้ยช็อก ครับ
pre-season เอง
อืมอันเนี้ยผมว่าช็อก แม้กระทั่งตัวผมเองนะผมก็ยังมองว่าทำไมเลือกส่งเด็กอ่ะเพราะใจผมคิดไปสองกรณีนะคือหนึ่งอย่างน้อยอ่ะอีริกเซนใช่ป่ะอีริกเซนเขายังมีความเก๋าใช่
ไม่กล้าใช้ ตอนนี้ไม่กล้าใช้แล้ว
หรือไม่ก็จากที่เคยทำที่อาแจกบ่อยๆอ่ะเอาลีซันโดขึ้นไปเล่นกลางเพราะลีซันโดมันแข็งแรงใช่ป่ะมันฟัดได้อะไรได้อยู่
อืม อืม
แล้วก็คู่เซนเตอร์ก็ใช้แม็กควายกับเดลิกผมว่าไม่น่ามีปัญหานะ
อืม
ก็เราก็มองในมุมเนี้ยแต่กลายเป็นโอ้โหคุณเลือกกล้าส่งเด็กแล้วดันเด็กลงเกมใหญ่อะ
อืม
ผมว่ามันเสี่ยงมากนะ
คงถามในห้องแต่งตัวคอเรเยอร์เอาไหม แดงเดือดนะ
<chuckles> เออ
เอาซึ่ง
อืม
ไม่ได้ก่อความผิดพลาดขนาดนั้น
อืม
โดนลิเวอร์พูลบีบแล้วมีเสียบอลบ้างแต่ตัวเลขก็ดีแต่ คุณผู้ชมเข้าใจไหมครับการที่คุณ 2-0 เนี่ยคุณต้องการพวกระดับ
ใช่ มันต้องยกระดับให้ได้ไงเออ
แม่ทัพ ที่ลงไปปุ๊บเสร็จเนี่ยปักธงว่าจะเอาตีตื้น
อืม
แต่พอเอาเด็กลงไปเนี่ย สิ่งมหัศจรรย์มันยังหาได้น้อย
คือเอาไอ้เจ้าเด็กลงไปปุ๊บ
อืม
ถามว่ามันไม่ได้เสียใช่ไหม แต่สกอร์มันก็จะ2-0เนี่ยจนจบใช่ป่ะเออมันไม่ได้เพิ่มแต่ถ้าเกิดคุณมีตัวที่มันต้องคือ 2-0คุณต้องมีตัวที่เด่นขึ้นมาแล้วอะ
มันแค่ประคองมันแค่ประคอง เออ ใช่
ใช่ป่ะต้องสร้างความแตกต่างให้ได้อะเขาสร้างไม่ได้อะ
แต่ก็จังหวะเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าซวยพอดีตรงที่ไม่ได้ตั้งใจลงทะเบียนอูกาเต้อยู่แล้ว
อืม ครับอือฮึ
แล้วปล่อยแม็กโทมิเนไปไม่งั้นก็คือง่ายๆแม็กโทมิเนลงแน่นอนลูกนี้นัดนี้
อาครับอือฮึ
ไปแล้วก็เหลือเอริกเซนซึ่งเอริกเซนไม่กล้าใช้
<clears throat> ครับอือฮึ
วัดใจเลยเรียบร้อย
เออ
แล้วลูกที่3ก็ คอบี้เมโนโดนกระแทก
ใช่
โดนเลย
ก็เด็กนะก็ต้องเข้าใจว่าผมว่านะดาบสองคม คือถ้าลงมาแล้วเล่นดีนะ คนชมเละเลยโอ้โหสุดยอดเลยเลือกเอาเด็กลงมาแต่ถ้าพรับมันสุดท้ายมันเละอ่ะก็จะโดนด่าใช่ไหมเออ
เกิด ซึ่งตำแหน่งเนี้ยมันเปลี่ยนเกมยากถูกป่ะ
น่าสงสาร ใช่
มันเปลี่ยนเกมยากมากอ่ะทีนี้ครับพอจบที่
อืม
3-0
อืม
โอ้โหเรียกว่าสึนามิเลย
โอ้โห
ไปที่คนคนเดียว
ยับเยิน
นี่มันฤดูกาลที่3แล้วนะ
อืม
คุณอยากซื้อใครอยากเปลี่ยนโก โอนาน่า นี่คุณใช้นักเตะซื้อเดอริกมาซื้อมาซาอุยมา
อา ครับ
ซักซีมา
เออ
นี่ก็ลงมาแล้วนะ
เพียบเลยอูกาเต้มาอีก
แพ้ 3-0 เลย
<chuckles> ใช้เงินไปเยอะด้วยไงโอ้เลยยับเลย
อย่างเงี้ยเนี่ย คำถามคือเมื่อไหร่ จะไม่ทน
โอ้โฮมันก็ <tsk> พูดยากเนาะ คือตอนเนี้ยปัญหาคือผมว่ามันไม่ได้ยากหรอกการจะปลดหรือไม่ปลด แต่จะใครจะมาแทนอันเนี้ยผมว่าเป็นเครื่องหมายที่แบบโอ้โฮปวดหัวเลยใครจะมาแทน
คนนั่งข้างๆไง
โอ้โฮรุดฟัน
ไว้เครา
นิดพี่รุดเหรอ พี่รุดฟานเหรอ
รุดนี่นั่งแบบ จ่อคอหอยอยู่แล้ว
คือรุดฟานผมว่า ถ้าให้เลือกแบบ ปีเนี้ยคุณไม่ได้ลุ้นอะไรอะ มันก็โอเคอะ
ใครก็ได้นาทีนั้น
แต่ว่าเออระดับแมนยูคุณซื้อเงินแบบเนี้ยมันต้องมีแชมป์สักอย่างอะ
<laughs>
แล้วคุณต้องใจรุดฟานนิสเตอรอยอะ มันก็เป็นการเสี่ยงอีกเหมือนกันเนาะ
คำถาม ผมเป็นแฟนแมนยูผมไม่อยากจะพูด
อืม
รุดฟันนิสลอยเปรียบเทียบกับเอริกทันฮากอยู่ในเลเวลไหน
โอ้โฮก็ต้องยอมรับอะว่าเทนฮากเขาก็ระดับ อาจารย์ไปแล้วอะนี่เขาเหมือนโค้ชดาวรุ่งไงผมว่าเปรียบนะตอนนี้มันรุดฟานก็เหมือนมาเรสกา
โอ้โหนะ
ใช่เปล่าก็ ต้องวัดผลงานมันก็ยังไม่พิสูจน์อะไรเนาะมันก็ถือว่าเสี่ยงคือดีก็ดีไม่ดีก็แย่เหมือนอารมณ์เหมือนกับผมว่าอารมณ์เหมือนอาจจะเหมือนแลมพาร์ด ใช่ไหมถามว่าเป็นตัวนักเตะ ไม่มีใครต้องอะไรแล้วพิสูจน์อะไรแล้วแลมพาร์ดสุดยอดแต่พอเป็นโค้ชเห็นไหมมันไม่ไหวอะมันใหม่ไป
คือ คนเนี่ยยอมรับ legend
อืม
ชอบเจอหลาร์ดชอบแลมพาร์ด
นานๆเออรับตำนานอะไรอย่างงี้อืม
รุดก็เป็นหนึ่งในนั้น
ใช่ๆ
เหมือนกับชอบโซชาได้แหละ
โอ้รุดอะ ผมไม่ใช่แฟนแมนยูผมยังถือว่าเป็น idol เลยผมว่าเขาเป็นคนที่คม
โอ้เก่งมาก
ก็ระดับพวก ไอ้นั่นเลยอะไอ้เจ้าผีพายอะ
ฟานบาสเซน
รุ่นพี่เขาแฟนพาเทนอะอืม
แล้วเขาพอไหมแต่การคุณ PSV ระดับนั้น
โอ้โฮ มันก็เหนื่อยมัน
จริงๆ
เป็นอะไรที่ตอบยากนะใช่ไหมเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายมาแล้วดีหรือไม่ดีแต่มันคือการเสี่ยงอะ
แต่ประสบการณ์นั้นไม่พูดชัดว่าน้อยกว่าเทนฮากอีกนะ
อืม ใช่ๆน้อยกว่าเยอะอะ
อันนั้นนี่คือไปคุมแชมเปี้ยนลีกเข้ารอบรองนะ
ใช่เขากับระดับกับ PSV ดีจริงแต่ว่ากับเทนฮากอะ
แชมป์มาจาก
เขาดีกับอาแจ็กซ์มาก็ยังเกือบแย่เลยถูกไหมอืม
โอ้เนี่ยฝากให้คุณผู้ชมคิดไว้นะว่า
เออ
คือถ้าเรามองว่าเป็น legend เดี๋ยวเราจะเอารุดมาคุมเนี่ยความเสี่ยงมันคือ1 2 3 4
อืม
แบบนี้ทีนี้ไปที่เกมแกรี่เลวิลออกมาบ่น บอกว่า คือนักเตะแมนยูไม่วิ่งช่วยกัน
อาใช่ผมมองจุดเนี้ยเหมือนกันเหมือนกับไอ้เจ้า
ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย
Neville เลย
เนวิลบอกว่าถ้าผมกับเดนิสเออร์วินเนี่ยขึ้นไปซ้ายขวานะมันต้องมีรอยคีนกับพอลสโคหุบเข้ามา
เออ
คอยเป็นตัวแทนแล้วเนี่ยมันไม่ลงมาช่วยซึ่งกันและกัน
อืม
แบ็คขึ้นกองกลางก็ลอย
ใช่ๆ
มองไง
อันนี้จริงอันนี้ผมว่าคิดเหมือนเขาเลยเพราะมันไม่มีใครเหมือนไม่เหมือนเมื่อก่อนเรานึกถึงแต่ละคนดูดิ
อืม อืม
วิ่งทั้งเกมสโค
วิ่งลงมาชะลอ
บัตรพออินใครก็แล้วแต่พวกนี้ดูดิไปทั่ว
ไม่ได้เก่งนะ
อาศัยคืออย่างน้อยอ่ะคุณ
มันสู้ฟัด
ใช่ใจคุณได้อ่ะมันก็ยังโอเคไง
อืม
แต่นี่มันต่างคนต่างเล่นอ่ะเนอะ
อืม
มันดูไม่ได้เล่นสอดประสานดูอย่างลิเวอร์พูลเขาเวลาเขา press มาเป็นกลุ่มเพราะไอ้การ press อ่ะคุณ press คนเดียวไม่ได้หรอกใช่ป่ะถ้า
อืม
press ไม่เป็นกลุ่มเผลอๆเนี่ย press ไม่พร้อมกันยังแย่เลยใช่ไหมเออแต่นี่มัน
ใช่
ผมเลยสงสารไอ้สองคนตรงกลางอ่ะ
ก็รับเละ
<chuckles> คาเซมิโร่กับไอ้เมนูอ่ะ
ซึ่งมันก็เป็นจุดเดิมนะมันเป็นปัญหาเดิมตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วที่มันยังแก้ไม่ได้นะครับก็คือ
อืม อืม
มิดฟิลด์โอเคซื้ออูกาเต้ไปแล้วแต่ว่าตรงนี้เขายังไม่ได้ลงไง
อ่าครับอืม
มันก็เห็นได้ชัดตั้งแต่นาทีที่8แล้วฮะที่เหมือนเทรนต์แทงให้คาเฟนเบิร์กแล้วพลิกหลบอะ
อืม อ่า
แล้วข้างตรงกลางคือโล่งเลยเห็นไหม
ใช่
มันก็คือสเต็ปเดิม
โฟลว์เลย <chuckles> คือกลางโอ้โหอย่างเมื่อวานผมเชื่อว่าแฟนแมนยูน่าจะเห็นนะ
ประตูน้ำเหมือนเดิม อืม
คือบอลออกจากเท้าโอนาน่าไปนะ
ครับ
แล้วเหมือนกับเป็นบั๊กเลยอะไม่รู้จะไปไหนต่ออะสังเกตเดี๋ยวไปต่อไม่ได้
คือคนชอบบอกว่าแมนยูเนี่ยมีหลังกันหน้า
อืม
เพราะมันระบบไป
กลางไม่มี <chuckles>
ก่อนนั้นที่ชอบไงตอนเมสันเมาส์ 4-2-4 ไงคือมิดฟิลด์2คนแล้วข้างหน้า4คน
เออ ครับอืม
พอทดตัดบอลได้ก็เรียบร้อยเลย
ใช่แล้วโอ้โฮอย่างคนหนึ่งที่ผม <tsk> ก็ยังงงนะว่าใจผมอะถ้าเป็นผมนะ ผมต้องพอกันทีกับแรชฟอร์ดได้แล้วอะเพราะว่าตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วดูดิแรชฟอร์ดถามว่าเกมรุกคุณก็ไม่ได้เกมรับมาช่วยไหมก็ไม่มีถูกไหมเอออย่างน้อยอะ
ไม่ช่วย ธรรมดามาก
บุกทื่อๆไม่ดีนะลงมาช่วยเกมรับขยันหน่อยมันก็ยังช่วยงานเพื่อนได้ไง
นี่ขยันสุดแล้วนะพูดเลย มีแย่กว่านี้อีกนะหลายๆเกมเนี่ย
<chuckles> โอ้โฮ ตอแตเลยอะเห็นแรชฟอร์ดเล่นแล้วโอ้โฮไม่ไหวอะ
ขนาดเจอคอร์เนอร์แบดลี่ในช่วงท้ายเกมยังไม่ดวลเลยมาแต่โอเคไอ้ตรงนั้นอาจจะได้รับมอบหมายมาให้เปิดได้สัก4
อืม อือฮึ
โมงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เออแต่ผมยังงงเรื่องการตัดสินใจของเขาเหมือนเดิมอะ
นะครับ
ไอ้ช็อตที่แบบ
ได้แค่นี้นะฮะ
ควรจะกระชากไปไม่ไปเลือกส่งไอ้ช็อตที่จะส่งดันไป <chuckles>
วอลคอตอะ พี่อู๋จำทีวอลคอตได้ปะล่ะแบบนี้เลย
เออใช่ คือรุ่งเสร็จปุ๊บแล้วหยุดเลย
ใช่แล้ว
ไม่ไปต่อแล้วไม่พัฒนาเลยอืม
เคยปี30ประตูเนี่ยมันหมดไปแล้ว
เออมันเป็นอดีตไปแล้วอะอืม
คือมันเหมือนขึ้นสุดเหมือนพลุแล้ว
ใช่ๆผมว่า
เห็น
ต้องหาทางไปต่อแล้วอะ คือ จะขายทิ้งหรือจะทำอะไรก็ทำแล้วก็หาคนใหม่มาแฟนแล้วต้อง
จริงๆเอาตามตรงนะพยายามขายนะฤดูกาลเนี้ยแต่นักเตะไม่อยากไป
อืม อืม หรือไม่ก็ต้องจับสำรอง ก็ต้องทน
ก็มีสิทธิ์ก็ควรจะต้องเป็นอย่างนั้นเพราะจริงๆการ์นาโชเล่นซ้ายได้มาหมัดก็เล่นขวาได้
เพราะเห็น เพราะผมเห็นแฟนๆแฟนๆที่เป็นแมนยูด้วยกันนะเวลาเขาคุยเขามองว่า เขาอยากได้ไอ้เจ้าเดียโร่ลงมาก่อนแล้วกานาโซไปเล่นซ้ายก็ได้
อืม อืม
แล้วแรชฟอร์ดก็ drop ไปเพราะว่าด้วยตามฟอร์มอะนะ
อืม แต่ว่าต้องยอมรับอย่างหนึ่งคือแรชฟอร์ดเขามีสถิติที่ดีกับลิเวอร์พูล
อืม อา
นัดนี้เขาเลยจับเสียงลง
ครับอือฮึ
นั่นแหละ
เรียบร้อย <chuckles> เออสุดท้ายสถิติโดนลบไปแล้ว
<laughs> เรียบร้อย ใช่
อืม
สองคำถามสุดท้าย
ครับผม
ไปที่แมนยูก่อน ถ้าไม่ใช่รุด ใครควรมาคุมทีมปีศาจแดง
อื้อฮือ
ที่ คือตอนนี้แมนยูเหมือนลองผิดลองถูกกับโค้ชที่อายุน้อยหรือโค้ชที่ประสบการณ์น้อยโอเล่ถ้าเราไม่นับมูรินโญ่นะต่อจากมูรินโญ่แล้วนะโซชา
ครับอือฮึ อืม เออ
เทนฮากอาจจะไปรุดนี่ก็อายุน้อยทั้งนั้นเลยนะเห็นไหมคู่สัมภาษณ์คือโปเชติโน่
เออ อืม ครับอืม
มันต้องไประดับโลกไหม
โอ้โฮอันนี้มันก็พูดยากเพราะผมว่าเขาเหมือนแมนยูเขาเคยลองกับพวกระดับอาจารย์มาแล้วไงใช่ไหม
ฟานกาวมูรินโญ่
น้าหลุยอะน้าหลุยฟานก็ไม่ work กระทั่งมูรินโญ่ก็ไม่ได้
ลังนิกก็มาแล้ว
ใช่ไหมเออรังนิกนี่โอ้โฮขนาดพวกกุนซือในเยอรมันนี่ยกให้เป็นแบบระดับ master เลยอะอาจารย์โยดาเลยอะแต่กลายเป็นก็มันก็ยังไม่ได้แต่พอมาใช้พวกลูกหม้อโอเล่มันก็ในระดับหนึ่งใช่ไหมพอกลับมาเลือกใช้อย่างในระดับที่แบบ กลางๆอะ
กลางเผื่อผลิตขึ้นไป
เกือบกำลังจะขึ้นไปอะอย่างเทนฮากเนี้ยมันก็ยังไม่ work เพราะมันฤดูกาลที่2นะผมว่าอันนี้ปัญหาโลกแตก
อันที่ 3แล้ว
เออโลกแตกละไม่รู้จะเอาใครเพราะตอนเนี้ยคือไล่อะไม่ยากหรอกแต่เอาใครแทนอันเนี้ยโหว่าคิดกันปวดหัว
นั่นเลย เพราะขนาดแค่
มันจะเหลือใครอะ
ลิเวอร์พูลเองก็ยังหากุนซือเหนื่อยเลยนะเพราะฮันซี่ฟลิกไปบาเยิร์นทุกคนมีเจ้าของหมดแล้ว
ใช่ใช่ อืม
คำถามที่2 สุดท้าย
แม้กระทั่งบาเยิร์นเนี่ยทีมใกล้ตัวเราเห็นไหมยังต้องไปกอมมานีเลยอะอืม
ยังต้องไปกอมมานีเลย เห็นด้วยเห็นด้วย รถมึงใช้นูริซาฮินเลยเห็นไหม
ใช่
โค้ชมันก็ยากขึ้นทุกวันนะซีดานไม่รับงานอีกอะ
ใช่ตอนนี้โค้ชปัญหา เออซีดานเขาตัดไปแล้วหนึ่งคน
ถูกป่ะ บ๊อบมูรินโญ่ก็ไปเฟเนบาเช่แล้ว
อืม
มาคำถามสุดท้ายคิดว่าอาร์เนอร์สล็อตจะไปได้ไกลแค่ไหนกับฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูล
ผมว่าก็วัดกันยาวๆแต่ผมว่าเขาน่าจะไปได้ในระดับหนึ่งนะแต่ก็ยังมองว่า ผมว่าสุดท้ายสำหรับผมนะ <chuckles> ผมก็ยังให้ซิตี้อะยอมเขาไปเถอะ
ไม่เอาแชมป์นะลุ้นแชมป์ได้ไหม
น่าจะได้
โอ้แค่นี้แหละ
ผมว่าน่าจะอยู่ในกลุ่มแบบ พวก top four อะคอยไล่บี้คอยไล่กดดันได้อยู่
เมื่อคืนไมเคิลโอเว่นกับ พอสโกคุยกันเขาบอกว่าเป๊ปคุณคิดว่าเป๊ปมองสล็อตหรือยังเขาบอกเริ่มมองแล้ว
อืม
มองนัดเนี้ยตอนแรกเป๊ปก็ไม่ได้มองอาร์เนอร์สล็อต
อืม
พอชนะแมนยู 3-0 เนี่ยต้องหันไปมองแล้วว่า พออาร์เซนอลเสมอ
อา แต่ผมเชื่อว่าเป๊ปอะเขาละเอียดอยู่แล้วผมว่าเขามองตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
โอ้
กลางเลยเพราะกุนซือระดับแบบเนี้ยผมเชื่อว่าเขาดูโฟกัสหมดแหละ อาร์เตต้าอะไรพวกเนี้ยแม้แต่กระทั่งทีมใหญ่ด้วยกันแล้วผมว่าเป๊ปแกสัมดีไงสัมภาษณ์แกดูเห็นไหมชอบโยนความกดดันโอ้ยนี่เป็นโค้ชระดับตำนานไอ้คนนี้เก่งมากต้องยอมเขา <chuckles> แล้วดูพี่เทนฮากดิชอบสัมภาษณ์แบบเข้าตัวใช่ไหมแกโทษนู่นโทษนี่แล้วแฟนบอลมันเลยไม่ค่อยชอบอ่ะอืม
ซานโช
เออ <chuckles> อาซานโชก็ต้องรอดู
อ่ะ
ว่าไปแล้วดีไหมเนาะอืม
ประมาณนี้ แดงเดือดนะครับเข้มข้นทีเดียวนะครับวันนี้POST
ครับผม
MATCH ต้องขอขอบคุณ BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ
ครับอืม
นะครับคุณผู้ชมมองยังไง
อืม
คำถามที่มันเป็นคำตอบที่ยากเหลือเกินนะครับก็คือ
ใช่ใช่
ตรงไหนล่ะ
อืม
ไอ้ฟีฟ่าวิกเนี่ยไม่ใช่แน่ๆเพราะว่าเขายังไม่ได้ใช้อูกาเต้เลย
อืม ครับอืม
แต่หลังจากนี้ ไม่รู้ครับมีคนบอกว่าถึงธันวาหรือเปล่า และคำถามต่อไปก็คือถ้าปลดแล้วเอาใครแทน
อืม
ขอ list ด่วนๆเลยนะครับ
<chuckles> เอออันเนี้ยน่าพูดคุยนะครับ
ปลดเอาใครแทนครับ เอาที่เป็นไปได้นะคอมเมนต์เข้ามาครับ
เออ ครับผม